อยากรบกวนให้พี่ตุลช่วยอธิบายเรื่องปิติค่ะ และอยากขอคำแนะนำว่าจะทำอย่างไร ถ้าสวดมนต์ฟังธรรมหรือระลึกถึงพระพุทธเจ้าพุทธคุณแล้วเกิดปิติ น้ำตาคลอหรือน้ำตาไหล โดยเฉพาะในส่วนของพุทธคุณของพระพุทธเจ้าที่ทำให้เกิดปิติรุนแรงมากกว่าอย่างอื่น ปิติถือเป็นสิ่งที่ทำให้การปฏิบัติมีความเนิ่นช้าออกไปไหมคะ หรือเราจะใช้ประโยชน์อะไรจากปิตินี้ได้บ้างเพื่อให้การภาวนาก้าวหน้าไปตามลำดับ ปิติที่แรงเนี่ยนะมันก็มีดีมีข้อดีทำให้เกิดกำลังมากเพราะปิติเนี่ยก็พูดง่ายๆนะตัวรักษาตัวหล่อเลี้ยงสภาพของจิตให้ มี ความไม่วอกแวกไปจาก อารมณ์ที่ เรากำลังตั้งอยู่ณขณะนั้นนะครับที่เรากำลังโฟกัสที่เรากำลังจดจ่ออยู่ แต่ปิติที่มากเกินไปหรือแรงเกินไปทำให้เกิดความไขว้เขวทำให้เกิดความกระสับกระส่ายขึ้นมาได้ นะอย่างพอระลึกถึงพุทธคุณแทนที่จะเกิดปิติแบบเย็นซ่านซึ่งเป็นเหตุปัจจัยให้เกิดสมาธิมันเป็นปิติรุนแรงทำให้ร้องไห้สะอึกสะอื้นตัวโยกตัวโยนแล้วก็เกิดความกังวลขึ้นมาเกิดความอับอายขายหน้าเวลาที่อยู่ต่อหน้าธารกำนันนะฮะเห็นเขาเห็นเราร้องห่มร้องไห้อะไรแบบนี้ก็อาจจะเกิดความรู้สึกกังวลนะเสียสมาธิไปได้หรือถ้าเราเคยได้ยินมาว่าการมีปิติมากเกินไปการเพลิดเพลินไปกับสมาธิมากเกินไปเนี่ยเป็นเหตุให้การเจริญสติเนิ่นช้าสมาธิไม่ตั้งมั่นอันนี้นะก็เป็นคำกล่าวเพื่อไม่ให้เราหลงทางไปตาม แรงดันของปิติมากเกินไปแต่ถ้านะเรา เป็นห่วง เป็นห่วงเกินไป เป็นห่วงว่าจะไม่ได้ความก้าวหน้าไอ้ตัวนี้มันก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่จะถ่วงความเจริญของสติได้เหมือนกัน คือเพลินเกินไปกับห่วงเกินไปเนี่ยมันมีผลเป็นตัวถ่วง เท่าๆกันไม่ได้มีความแตกต่างกันเพราะว่านะ มันทำให้ จิตใจของเราเนี่ยไม่เป็นปกติมันทำให้จิตใจของเรามีความรู้สึกฟุ้งซ่านนะไปในเรื่องที่ ในเรื่องที่ มันมันไม่ได้เป็นปัญหาเนี่ยเราไปทำให้มันกลายเป็นปัญหาขึ้นมานะครับ ตัวปิติ ถ้าหากว่าพิจารณาตามสภาพธรรม พระพุทธเจ้าให้ให้ให้พิจารณาว่าเป็นสังขารธรรมชนิดหนึ่ง นะ เป็น คือมันแตกต่างจากสุขเวทนาสุขเวทนาเนี่ยเป็นความรู้สึกอันเย็นอันเบาอันสบายนะแต่ปิติเนี่ย มันมีความเข้มความอ่อนมันมีแรงดันมันมีไอ้ความรู้สึกทางกายที่นะบางทีผิดเหมือนเหมือนผิดจากธรรมดาเนี่ยเย็นมากกว่าปกติหรือว่าถึงขนาดน้ำหูน้ำตาไหลอะไรแบบนี้เขาเรียกว่าเป็นการปรุงแต่งทางจิตที่เกินไปกว่าความสุขความสบายเราสามารถเห็นเป็นสังขารขันธ์ได้นะเมื่อเห็นเป็นขันธ์ชนิดหนึ่ง หมายถึงว่าเป็นการปรุงแต่งสภาวะทางใจชนิดหนึ่ง เราก็จะ เข้าใจแหละว่าจะมองมันอย่างไรมองมันโดยความเป็นของไม่เที่ยงครับ ปิติเนี่ยนะไม่ว่าจะฉีดขึ้นมาแรงแค่ไหนก็ตามเนี่ย มันจะมีลักษณะที่ชัดเจน ที่แสดงออกมา จากภายในนะเป็นอาการที่นะพุ่งพลุ่งผุดพลุ่งขึ้นมานะของความซาบซ่านหรือว่าเป็นน้ำตานะที่ออกมาจากเบ้าตาหรือว่าเป็นอาการขนลุกขนพองทางกายนะครับไม่ว่าอาการนั้นจะแสดงชัดเด่นทางกายหรือทางใจ ก็ขอให้พิจารณาว่าคือท่องไว้เลยนะว่าเป็นสังขารขันธ์ เมื่อ เรามองว่าเป็นสังขารขันธ์แล้ว เฝ้าติดตามอยู่ เฝ้าดูอยู่ ว่าระดับความรุนแรงของมันเนี่ยมีความเที่ยงหรือไม่เที่ยง นะต่อให้มันฉีดแรงสักห้านาทีก็ดูไปห้านาทีนะโดยที่ไม่กังวล ไม่ไปมัวแต่เฝ้าคิดคำนึงว่ามันจะเป็นตัวถ่วงความเจริญของเราหรือเปล่า เมื่อเราเล็งอยู่เมื่อเราเฝ้าดูอยู่ว่ามันเที่ยงหรือไม่เที่ยงในที่สุดนะเราก็จะเห็นว่าระดับอาการฉีดของปิติเนี่ยนะมันลดระดับลงเหมือนน้ำพุ ที่พุ่งขึ้นไปสิบเมตรได้นะในที่สุดมันก็ลดระดับลงเมื่อแรงดันมันตกลงเนี่ยนะระดับของน้ำพุก็อาจจะเหลือห้าเมตรหรืออาจจะเหลือสองเมตรอาจจะเหลือหนึ่งเมตรไม่ว่ามันจะเพิ่มหรือลดแค่ไหนเรามีสติตามรู้ตามดู เท่าที่มันกำลังปรากฏอยู่ตามจริงนั่นแหละนี่เป็นประโยชน์แล้วประโยชน์ตรงที่เราสามารถเห็นสังขารขันธ์นะซึ่งเป็นขันธ์ชนิดหนึ่ง แสดงความไม่เที่ยงได้ แล้วทำให้จิตของเราเนี่ยถอยออกมาจากความยึดมั่นถือมั่นว่ามันเป็นตัวเป็นตนหรือว่ามันน่าห่วงน่ากังวลได้ อะไรก็แล้วแต่ที่เราเห็นว่ามันไม่เที่ยงแล้วเราลดความกังวลเกี่ยวกับมันลดความยึดมั่นถือมั่นเกี่ยวกับมันลงได้เป็นประโยชน์ทั้งสิ้นในการเจริญสติอย่าเห็นมันเป็นอุปสรรคนะครับ มันจะไม่เนิ่นช้าออกไปนะตรงข้ามมันจะทำให้เรา ก้าวเข้าสู่ ก้าวเข้าที่เข้าทางก้าวไปเข้าที่เข้าทางได้เร็วขึ้นด้วยซ้ำนะเพราะปิติเนี่ยเป็นของชัดเป็นของปรากฏที่ไม่ต้องพยายามเค้นไม่ต้องพยายามเพ่งมันปรากฏอยู่ชัดๆให้ให้รู้สึกทางกายทางใจเลยนะ